ย้อนคำทำนายหมอปลาย ลั่น คดีแตงโม ไม่ใช่อุบัติเหตุ ให้สังเกตบริเวณศีรษะ หลังดาราสาวตกเรือ เสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าวงการบันเทิง เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดัง อย่างแตงโมนิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากล่องเรือเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังช่วยกันตามหาอย่างเต็มความสามารถจนเจอร่าง ต่อมาทนายตั้มได้โพสต์หลักฐานใหม่ ผ่าน เฟซบุ๊ก สิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เป็นคลิปวิดีโอบริเวณแม่น้ำ ซึ่งหลายคนมองว่าคล้ายแตงโมถูกทำร้าย โดนตีเข้าที่ศีรษะ โดยระบุข้อความว่า หลักฐานสำคัญชิ้นใหม่ ช่วยกันพิจารณาหน่อยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือลำนี้ แฮชแท็ก แตงโมต้องไม่ตายฟรี ซึ่งมีชาวเน็ตนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ก่อนหน้านี้ หมอปลายพรายกระซิบ ได้เปิดใจกับรายการคุยข่าวเย็น ทางช่องแปด ถึงประเด็นการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ได้เผยว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอน เรื่องราวเหตุการณ์วันเกิดเหตุที่ได้นำมาเปิดเผย อาจจะไม่เป็นความจริง คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต้องรับผิดชอบ และอีกไม่นานจะต้องรับสารภาพผิด ความจริงทุกอย่างจะคลี่คลาย และคนผิดจะได้รับผลกรรมที่กระทำเอาไว้ ทุกคนจะต้องรู้ความจริงอย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวล นอกจากนี้นะคะ หมอปลายยังเผยอีกว่า อยากให้ตรวจสอบบริเวณศีรษะ และบริเวณท้ายทอยอย่างละเอียด สุดท้าย คนผิดจะยอมจำนนด้วยหลักฐาน และคำพูดของตัวเอง จนออกมาร้องไห้รับสารภาพผลกรรม เหมือนตายทั้งเป็น ด้านผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ ตอบแล้ว ปมบาดแผลบนศีรษะแตงโมนิดา ทนายแม้เร่งผลงาน ยื่นคำถามสี่ข้อ คลายเหตุเสียชีวิตดาราสาว อีกหนึ่งกระแสที่เรียกร้องให้ตรวจสอบอย่างมาก เมื่อมีทนายแม้ กล่าวอ้างว่ามีบุคคลปริศนาโทรมาขอให้ตรวจสอบบริเวณศีรษะของแตงโมนิดา ว่าน่าจะมีบาดแผลขนาดใหญ่ อาจจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต อีกทั้งสังคมเองก็ให้ความสนใจในส่วนของประเด็นนี้ ล่าสุด พลตำรวจตรีสุพิชัย ลิ้มศิววงศ์ ผู้บังคับการ สถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ ยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นผู้ตรวจ หรือชันสูตรร่างแตงโมนิดา แต่ได้รับรายงานจากแพทย์ที่เป็นผู้ผ่าพิสูจน์ ว่าตามร่างกายมีบาดแผลหลายจุด แต่ส่วนที่เป็นแผลใหญ่สุด อยู่ที่โคนขาอ่อน ด้านในข้างขวาเท่านั้น ส่วนที่บริเวณบาดแผลที่ศีรษะตามที่กระแสข่าวปรากฏ ผมยังไม่ได้รับรายงาน ซึ่งเรื่องดังกล่าวจะมีการเชิญแพทย์ผู้ผ่าชันสูตรมาสอบถามเพิ่มเติม เพื่อตรวจสอบในรายละเอียดถึงว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร อีกทั้งในส่วนของผลตรวจเนื้อเยื่อของร่างกายแตงโมนิดาที่มีการส่งไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อทำการตรวจคู่ขนานกันไป ล่าสุดยังไม่มีการส่งกลับมา ขณะที่พลตำรวจเอกจตุรนต์ อนุรักษ์บัณฑิต ผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรี เผยความคืบหน้าของคดีว่า พนักงานสอบสวน สอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้อง และพยานแวดล้อมไปแล้ว แปดสิบห้า ปาก แต่ยังมีรายละเอียดปลีกย่อย อีกหลายอย่างที่ยังต้องสอบปากคำอีก ต้องทำงานอย่างรอบคอบ เพราะเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ ส่วนผลชันสูตรแตงโม คาดว่า สองถึงสาม วัน คงได้รับหนังสือผลตรวจชันสูตรอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย ทนายความของนางพนิดา ศิระยุทธโยธิน แม่แตงโม ได้เดินทางมาเพื่อขอดูสำนวน การสอบสวนคดีการเสียชีวิตของดาราสาว พร้อมเปิดเผยว่า ตนเดินทางมาพบพนักงานสอบสวน เพื่อขอคำปรึกษา รวมถึงขอดูข้อมูลที่ยังมีข้อสงสัย เพื่อที่ตนจะหาพยานหลักฐานต่างๆ มาเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการแสวงหาหลักฐานในทางทนายความ โดยเฉพาะประเด็นบาดแผลบริเวณศีรษะของแตงโม และดวงตาข้างซ้ายที่ถลนออกมา โดยนายกฤษณะระบุว่าตนได้เตรียมคำถามสี่คำถามมาถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้แก่ หนึ่ง ตรวจเจออะไรบ้างในเลือดของแตงโม สอง บริเวณบาดแผลมีการตรวจอะไรเป็นพิเศษและใช้อะไรในการวิเคราะห์ สาม ผลเลือดของบุคคลบนเรือตรวจเมื่อไรและตรวจที่ใด สี่ คราบเลือดตรวจเมื่อไรและตรวจที่ใด หากพนักงานสอบสวนให้ความกระจ่างในส่วนนี้ได้ ก็จะทำให้ตนสามารถหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น ส่วนหลักฐานที่ตนเองมียังไม่ขอเปิดเผยในตอนนี้ หากเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อขอดูสำนวนในวันนี้ แล้วยังไม่สิ้นข้อสงสัย ก็จะปรึกษาแม่ของแตงโมอีกครั้ง ว่าจะขอให้ผ่าชันสูตรร่างน้องแตงโมใหม่อีกครั้งหรือไม่ ซึ่งการเข้ามานั้นทางแม่ยังไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษ ก็ขอฝากให้ประชาชนช่วยกันติดตามการคลี่คลายคดีนี้ ต่อมาหลังเข้าพบพนักงานสอบสวน นายกฤษณะเปิดเผยว่า หลังจากที่ได้พบพนักงานสอบสวนก็ได้พูดคุยกันในเบื้องต้น ขณะนี้พนักงานสอบสวนกำลังประชุมเรื่องการทำงานอย่างเคร่งเครียด และผลชันสูตรยังมาไม่ครบ เนื่องจากนำไปตรวจหลายหน่วยงาน ตนจึงไม่อยากรบกวน ในส่วนของการสรุปผลการสอบสวน ก็ต้องรอผลการตรวจชิ้นเนื้อที่ส่งไปตรวจสอบอยู่ อย่างไรก็ตาม ทนายความไม่มีอำนาจที่จะเข้าไปตรวจสอบเรื่องผลตรวจชิ้นเนื้อได้ ซึ่งทางตำรวจแนะนำให้แม่ทำหนังสือมอบอำนาจ เพื่อแต่งตั้งทนายไปใช้ในศาล ซึ่งเรื่องนี้ตนก็ทราบดี แต่เนื่องจากเวลากระชั้นชิด จึงรีบมาก่อน โดยในครั้งนี้ยังไม่ได้ข้อมูลในส่วนที่ต้องการ นายกฤษณะยังกล่าวอีกว่า ส่วนทั้งสี่คำถามนั้น เป็นความลับในทางคดีจึงไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งตำรวจก็ยังไม่บอกว่าจะสรุปสำนวนศุกร์นี้ เนื่องจากต้องรอผลตรวจพิสูจน์ ส่วนคลิปวิดีโอบริเวณสะพานพระรามเจ็ด ตนได้เห็นคร่าวๆแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดดู หากใครมีหลักฐานเพิ่มเติม ก็สามารถส่งมาให้ตนได้ หากมีความสำคัญก็จะส่งให้พนักงานสอบสวน โดยเมื่อเช้านี้ตนได้ไปทำบุญให้แตงโม ชี้ทางสว่างให้ได้พยานหลักฐานต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในทางคดี ก่อนที่ทนายกฤษณะจะกล่าวอีกว่า ส่วนตัวทำเต็มที่ และจะเปิดเผยความจริงให้ได้ ส่วนความกังวล เนื่องจากเป็นทนายมือใหม่ และถูกสังคมจับจ้องนั้น ตนไม่ขอตอบ แต่ตนมีประสบการณ์พอสมควร และมีที่ปรึกษา ทั้งนี้ไม่ขอตอบคำถามเกี่ยวกับปูมหลังของตน แต่ขอทำงานเต็มที่เพื่อพิสูจน์ตนเอง โฟกัสอย่างเดียว คือการคลี่คลายคดี